ต่อจากนี้ไป เป็นการรมทวชาเรื่อง รู้ตาย รู้เกิด สู่ภูมิใด โดยพ่อท่านโพธิรักษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ณ พุทธสถานสติอโศก
ทฤษฎีหลักของพระเจ้ามรรคองค์แปดเนี่ยไม่ได้ต่างกับบุคคลไม่ได้เหมือนฤาษีเลย ปฏิบัติอยู่ตรงไหนปฏิบัติอยู่ที่ตรงที่สังกัปปะวาจากัมมันตะอาชีวะ นั่นตัวปฏิบัติ ศึกษาเราเรียนปริยัติตรงไหนสัมมาทิฏฐิ อยู่ที่ทิฏฐิตัวปฏิบัติปฏิบัติตัว ดำริตัวพูดตัวการงาน ตัวการกระทำตัวการงานอาชีพปฏิบัติอยู่ตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็เร่งความเพียร สำรวมสังวรให้มีสติ ให้รู้ตัวทั่วพร้อมตลอดเวลาทุกเวลา เพียรทำให้มันได้อย่าให้มันเป็นมิจฉาสังกัปปะอย่าให้มันเป็นมิจฉาวาจาอย่าให้มันเป็นมิจฉากัมมันตะอย่าให้มันเป็นมิจฉาอาชีวะ นี่ปฏิบัติธรรมนี่หลักเกณฑ์ของพระพุทธเจ้าสร้างสัมมา สมาธิตลอดเวลาด้วยองค์เจ็ดนี้เสมอเสมอ เราก็จะเกิดสัมมาญาณสัมมาวิมุตติสัมมาญาณสัมมาวิมุตติตามเป็นผลไป ไม่อยากได้มันก็ต้องได้แต่ปฏิบัติได้ถ้าปฏิบัติลงตัวปฏิบัติถูกสภาพ ข้อสำคัญรู้ตัวเสมอหรือไม่ว่าเราเองตอนนี้เอ๊ะมันปฏิบัติหรือเปล่า มันอยู่ในองค์โพชฌงค์หรือเปล่ามันอยู่ในหลักโพธิปักขิยธรรมหรือเปล่าตอนนี้สติก็กลายเป็นสติอย่างเคยๆตัว สติแบบคนโลกโลกหรือ ไม่หยาบ ไม่หยาบหรอกแต่ก็เป็นสติแบบบำเรออัตตา ปล่อยไปตามยถากรรมยถาสุขขัง ไม่ใช่ทุกขายะ อัตตานัง แต่เป็นยถาสุขขัง อกุศลธรรมมันก็เจริญ แต่เมื่อใดเรารู้สึกตัวว่าอย่าปล่อยไปตามยถาสุขขังคือปล่อยไปบำเรอสุขตามใจ บำเรอสุขตามสติที่ไม่ใช่สติสัมโพชฌงค์ บำเรอสุขตามที่เรายังเอามีอุปทานเป็นเจ้าเรือน มันยึดติดอยู่อย่างนี้ มันเป็นฤทธิ์ของกิเลสที่เป็นพื้นจิตมันให้พาไปอย่างนี้เผลอตัวไป สติเผลอตัวไปทำตามที่เคยเคยชินชิน อยากเป็นอย่างนั้นอยากได้อย่างนี้อยากมีอย่างนี้อยากเสพทั้งตาทั้งหูจมูกลิ้นกายอย่างนี้ก็พาไป เราเผลอตัวไปไม่ตั้งตนอยู่บนความลำบากไม่มีทุกขายะอัตตานัง ตัวปฏิบัติที่เราเองเราก็ต้องรู้ตัวว่าเราจะปฏิบัติอยู่ในขอบเขตของศีลอธิศีลหรือขอบเขตของศีลของพรตที่เราจะต้องทำขนาดนี้ได้แล้วก็เพิ่มเป็นอธิศีลอีกอันนี้ได้แล้วนะอันนี้นี่เราทำเป็นเกิดกิจญาณแล้วเกิดกตญาณแล้วอันนี้หรือกิจญาณอันนี้สูงแล้วควรเพิ่มได้อีกแล้วศีล นี่ทำไปเป็นกิจกิจก็คือการทำ ทำไปได้มีญาณรู้ว่าเราทำไปได้แล้วนี่ง่ายแล้วควรจะเพิ่มศีลหรือเพิ่ม อธิศีลขึ้นมาเพิ่มศีลเพิ่มพรตเพิ่มตัวปฏิบัติให้เราได้สูงกว่านี้มันจะได้ ได้สัดได้ส่วนที่เป็นเข้าเขตของทุกขายะอัตตานังได้อีกไม่ใช่ว่าได้แล้วเอออันนี้ก็ได้แล้วได้แล้วก็ได้แล้วก็โดยเสวยอยู่ที่แป้นนี้ไม่เพิ่มอธิศีลไม่เพิ่มศีลเพิ่มพรตคุณก็ยถาสุขขังคุณก็ปล่อยสุขไปตามยถากรรมตามที่มันบำเรอมันได้แค่นี้ก็แค่นี้มันก็ติดแป้นอยู่แค่นี้มันไม่มีสภาพที่หมุนรอบเชิงซ้อนที่ทวีทวีเป็น วุฒิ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  มันไม่เป็นวุฒิ มันกลายเป็นถีติ ระวังไม่ดีเป็นปหายะเผลอเผลอเป็นปหายะบำเรอตนไปหนักเข้าหนักเข้าก็เลยเลื่อนลงเลื่อนลงเลื่อนลงก็ไม่เจริญได้อาตมาอยากจะย้ำตัวปฏิบัติที่มันเป็นปัญหาและพวกเราอาจจะไม่เข้าใจอยู่อันหนึ่งวันนี้อยากจะขอไขความอันหนึ่งเพิ่มเติมเราปฏิบัติแล้วเสร็จนี่มันก็จะเกิดผลทางจิตเป็นปรมัตถสัจจะหรือปรมัตถธรรมกิเลสตายถอนอนุสัยอาสวะ คุณจะเกิดอภิญญาหกหรืออภิญญาเก้า จะเรียกวิชาหรือเรียกอภิญญาก็ได้เกิดฌานเกิดวิปัสสนา วิปัสสนาญาณหรือญาณทัศนะเกิดมโนมยิทธินี่สามหมู่แรกจำไว้เป็นทีละหมู่ทีละหมู่สามหมู่นี้วิชาเก้านี่คุณจะจำได้หนึ่งฌานสองวิปัสสนาสามมโนมยิทธิ สี่หรืออีกหมู่สามที่สองอิทธิวิธีโสตทิพเจโตปริยญาณอิทธิวิธีโสตทิพเจโตปริยญาณนี่หมวดที่สอง หมวดที่สามก็เตวิโชนั่นเองบุพเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณอาสวัคยญาณอีกหมวดสาม จำไว้สามหมวดนี่จำสามสามสามหมวดเนี่ยแล้วเอามาเรียงกันมันจะเป็นอภิญญาหรือวิชาเก้า ฌานคืออะไรฌานคือเพ่งเผาฌานคือตัวปฏิบัติปฏิบัติไม่ได้ว่าเราเองเรามีสติสัมปชัญญะอยู่นะนี่ปฏิบัติตนมีผัสสะเป็นปัจจัยดำเนินไปสังกัปปะเป็นอย่างไรวาจาเป็นอย่างไรกัมมันตะเป็นอย่างไรการงานอาชีพเป็นอย่างไรมีผัสสะเป็นปัจจัยอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเรามีสติสัมโพชฌงค์เราได้รู้เท่าทันแล้วก็ได้เพ่งรู้ธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์แล้วก็ได้เผาได้ฆ่าเป็นสมประทานนั่นเองได้สังวรได้ประหารไหมสังวรประทานประหารประทานเกิดภาวนาประทานก็แสดงว่าคุณมีภาวนาใหม่เกิดผลมีสังวรประทานมีประหารประทานมีการสังวรตนเองมีการระมัดระวังและก็ได้ประหารกิเลสได้ประหารกิเลสได้ประหารกิเลสเป็นประหารประทานก็สั่งสมภาวนาประทานเป็นผลเป็นผลเป็นผลภาวนาแปลว่าการเกิดผลได้สะสมไปเรื่อยๆหรือเดินมีมรรคที่ทางเดินที่เป็นอริยมรรคไปเรื่อยๆสะสมความเจริญ กุศลธรรมเจริญยิ่งอยู่เรื่อยๆไปเรื่อยๆตัวฌานก็คือเพ่งเผาอย่างนี้เสร็จแล้วก็จะเกิดวิปัสสนาญาณจะเกิดสัมมาญาณะ จะเกิดความเห็นจะเกิดอธิปัญญาที่สอดส่องรู้ความจริงตามความเป็นจริงว่าเออเราได้ปฏิบัติเนาะเราได้เจริญเนาะเราสุคติจริงเรามีแต่สั่งสมกุศลจริงการกระทำการงานก็ดีขึ้น มุทุภูเตก็ดีขึ้นเป็นฌานจิตไวจิตรู้เร็วจิตเข้าคล่องจิตดัดได้ง่ายจิตฆ่ากิเลสได้ง่ายฆ่าได้ก็รู้ว่าฆ่าได้ประหารกิเลสประหารประธาน ฆ่าได้ก็รู้เรารู้เออได้นี่ชนะนะโลภะลดลงราคะลดลงความจะตามใจสมใจมันลดลงมันไม่ไปตามใจมันไปสมใจบำเรอตนแล้วไม่ไปบำเรอบำเรออัตตาตามโลภะอยากได้ราคะอยากได้หรือว่าจะได้สมใจทางแก้แค้นพยาบาทอาฆาตความโกรธความชังได้สะใจในความโกรธสะใจในความไม่ชอบสะใจในความชังไอ้คนนู้นเราชังน้ำหน้าได้เห็นคนเขาด่าเออดีเว้ยด่ามันเข้าด่ามันเข้าดีแล้วล่ะไอ้คนนั้นเราชังหน้ามัน ไอ้อย่างนี้ก็สะใจเราบำเรอพยาบาทให้แก่เราเองสมใจโกรธความโกรธให้แก่เราเองสมใจความไม่ชอบใจของเราเองคนอื่นทำดีสมน้ำหน้าฉันก็ชอบใจไอ้นี่ก็บำเรอบำเรอพยาบาทบำเรอโกรธบำเรอบำเรอโทสะมูลให้แก่ตนรู้ตัวจริงๆไม่ไปชังใครไม่ไปสะใจในเรื่องที่จะสมโลภสมโกรธอะไรไม่เอาอย่าเข้าใจผิดว่าเราเองเราได้สมอยากอย่างนั้นแล้วก็สุขใจสุขใจแล้วเราก็ตกต่ำลงตกต่ำลงเป็นทุกขติอย่าไปให้เป็นเป็นเราก็พยายามทำตามควรจะมีการงานอะไรเกิดฌานเกิดมุทุภูเตรู้ได้เร็วดัดได้เร็วปรับจิตได้เร็วรู้เท่าทันได้เร็วมีธรรมวิจัยอย่างช่ำชองเป็นธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์วิจัยกรรมกิริยาวิจัยการสัมผัสแต่ต้องแล้วมาเกิดสังขารอย่างไรมีกิเลสเข้าไปปรุงร่วมในสังขารนั้นอย่างไรอย่างไรมีโลภะมูลโทสะมูลประกอบเมื่อไรหรือมีโมหะมูลก็วิจัยมันจนกระทั่งถูกทิศถูกทางได้เสมอนั่นคือการทำฌาน